วันนี้นะครับแวะมาเยี่ยมสวนของ นายหยัดนะครับที่ตำบลสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ก็มาไม่น่าจะต่ำกว่า 4-5 ปีนะครับ ผมก็เข้ามาดูก็ค่อนข้างจะทึ่งนิดนึงว่านายหยัดมี ความคิดในการที่จะช่วยให้ต้นทุเรียนเนี่ยแขวนลูกได้เยอะ แล้วก็ ช่วยลดการคอนของรากนะครับทำให้การฟื้นต้นมันดี แล้วก็การแขวนลูกเนี่ย ต้นไม่เครียดแล้วก็สามารถที่จะขยายลูกได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แขวนลูกได้เป็นจำนวนมากนะครับผมก็เลยเอาส่วนเนี้ยไปเป็นต้นแบบแล้วก็เอาไปแนะนำให้กับ พี่น้องชาวสวนท่านอื่นนะครับก็บางท่านก็เอาไปใช้บางท่านก็เอาไปประยุกต์นะครับก็ได้ประโยชน์มากมายนะครับวันนี้ก็บังเอิญนะครับ มาเยี่ยมท่านแล้วก็ เข้ามาดูนะครับก็เลยอัปเดตให้ดูนิดนึงว่าตอนนี้ขณะกำลังเตรียมต้นนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของการสะสมอาหารนะครับ ก็ยังมีไม้ไผ่อันเดิมนะครับอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน ก็ถือว่าการพัฒนาของต้นก็ค่อนข้างดีปีนี้ฝนเยอะนะครับ การเดินของใบก็ดีนะครับ ดีประมาณสักเดือนกว่าๆเนี่ยจะได้ดอกแล้วก็หลังจากที่พัฒนาดอกเสร็จแล้วนะครับจนเป็นผลขนาดเล็กเนี่ย นายก็มีแผนที่จะเปลี่ยนไม้ไผ่เดี๋ยวพอถึงช่วงนั้นปุ๊บเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันแต่ว่าตอนนี้ไปดูก่อนครับว่า เขาค้ำกิ่งเนี่ย สภาพ หลังจากที่เป็นไม้ไผ่เดิมนะครับ ที่ว่ายังอยู่ตอนที่ว่ายังแขวนลูกเนี่ยเป็นยังไงบ้างไปดูนะครับเผื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการที่จะ ค้ำต้นทุเรียนที่มีต้นขนาดที่มีอายุขนาด มากๆนะครับเพื่อรับมือกับพายุแล้วก็แขวนลูกให้ได้ผลผลิตเยอะได้แล้วก็ต้นไม่โทรมนะครับ
บอกไปเลยต้นนี้180 ลูก
อันนี้ confirm เลยนะครับยืนยันจากลุง เจ้าของสวนเลยว่า180 ลูกตอนนี้ฮะ สภาพต้นก็จะเอ็นๆหน่อยๆแต่ว่าแข็งแรงเพราะว่านี่ฮะ เนี่ยต้นเราก็จะเอ็นๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าดูข้างบนนะครับ กิ่งซ้ายกิ่งขวาเนี่ยต้นนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีไม้ไผ่ค้ำเนี่ย ยังนึกไม่ออกว่า ถ้าลมถึงจะลมไม่ถ้าลมไม่แรงเนี่ย อาจจะ ไม่มีผลมากแต่ถ้าเกิดลมแรงเนี่ยยังนึกไม่ออกว่า จะฟื้นได้ขนาดนี้เร็วเร็ว จะฟื้นได้เร็วขนาดนี้ได้หรือเปล่ายังไม่มั่นใจนะครับ ถ้าเกิดไว้180 ลูกนะครับแต่ว่าไม้ไผ่อะค้ำครับปีที่แล้ว180 ลูกก็ยืนยันเลยครับเขาบอก
เขาจะคำไม่คำเดียว
เขาจะค้ำเป็นแบบ
คำจาก
ค้ำคู่
3-4อันนั้นถึงยอดเลยอ่ะ
ครับ ขึ้นไป มันจะมีกิ่ง รับกิ่งล่างด้วย แล้วก็กิ่งบนอีกกิ่งหนึ่งใช่ไหมครับนายหยัด
สี่กิ่งเลย
สี่จุดเลยจริงๆด้วยนะครับ ซึ่งการค้ำแบบนี้มันจะทำให้กิ่งเนี่ยมันไม่ขยับนะฮะด้วยไม้ไผ่เพียงแค่ท่อนเดียว
ต้นก็ไม่ขยับ
ต้นก็ไม่ขยับแล้วก็อย่างอันเนี้ยนะครับ อย่างกิ่งเนี้ยไปใช้ไม้ไผ่ถึง1 2 3 4ประมาณ8ท่อนนะครับแค่กิ่งเดียวเนี่ยนะครับเนี่ย ก็คือว่า8ท่อนนะครับ การใช้ไม้ไผ่ค้ำเนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลให้ กิ่งเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ อย่างตอนนี้ลมก็พัดนะครับ การ ที่จะทำให้ทุเรียนคอนก็น้อยลงนะครับ ต้นรากคอนเนี่ย น้อยลงโดยการใช้ไม้ไผ่ค้ำนะครับ ซึ่งไม้ไผ่ในการค้ำในครั้งนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการค้ำเพื่อพยุงนะครับ พยุงให้ลำต้นเนี่ยอยู่ในช่วงนี้เป็นช่วงการสะสมอาหารนะครับ สะสมอาหารจะใช้ไม้ไผ่เนี่ยช่วยค้ำก่อนนะครับ ไม้ไผ่ชุดนี้เป็นไม้ไผ่ชุดเก่านะครับ ที่ ค้ำมาเมื่อตอนที่ แขวนผลผลิตเมื่อปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วนะครับ เดี๋ยวพอ อีกประมาณเดือนหนึ่งเราจะได้ดอกนะครับ เดือนเศษๆนะครับ เราก็จะยังใช้ไม้ไผ่ชุดนี้อยู่นะครับ แล้วก็พอติดผลขนาดเล็กนะครับ เราก็จะเริ่มเปลี่ยนไม้ไผ่ชุดนี้ออกนะครับ ก็จะเอาชุดใหม่มาเสริมนะครับ ก็จะทำให้ ต้นหนึ่งเนี่ยธรรมดาที่เคยได้ลูกเนี่ยแขวนอยู่ที่ประมาณสัก 8-90 ลูกนะครับ ก็จะเพิ่มนะครับ เพิ่มปริมาณของลูกเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นเกือบเกือบเท่าตัวนะครับ เกือบ200 ลูกนะครับ ต้นหนึ่ง ส่วนนี้จะเน้นการทำทุเรียนพวงนะครับ ทุเรียนพวงหมายความว่ากระจุกกระจุกหนึ่งเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ3ลูกนะครับ5ลูก แล้วก็การค้ำโยงกิ่งเนี่ยอย่างข้างบนนะครับ ก็จะมีการใช้ไม้ไผ่ค้ำนะครับ กิ่งที่จะเป็นกิ่งที่ให้ผลผลิตนะครับ ข้างบนนะครับ อันนี้คือร่องรอยเดิมที่เป็นจุดที่จะมีลูกนะครับ ใช้เชือกช่วยด้วย แล้วก็ใช้ไม้ไผ่ช่วยค้ำด้วย2แรงนะครับ เดี๋ยวปีนี้ติดลูกแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า ตอนจังหวะที่มีดอกแล้วก็เริ่มดอกบานแล้วก็เป็นลูกขนาดเล็กนะครับ ก็มีการเขาจะมีการค้ำไม้ไผ่ชุดใหม่นะครับ ว่า เขาจะค้ำแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูครับ